สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องการปรับกลยุทธ์โฆษณาบน Meta ให้ได้ผลดีขึ้นนะคะ โดยดูจากข้อมูลที่เราได้มาที่เขาพูดถึง ห้า แนวทางหลักหรือเออที่เรียกว่า performance ห้า นะคะ
ครับ
ที่เน้นใช้ เอ ไอ มาช่วยให้ธุรกิจได้ผลตอบแทนสูงสุด
ใช่ครับ คือเหมือนเรามาทำความเข้าใจกันว่า จะทำงานกับ เอ ไอ ของ Meta ยังไงให้แคมเปญเราปังขึ้น อืมลองมาเจาะดูทีละข้อกันเลยครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ได้เลยค่ะ เริ่มข้อแรกเลยนะคะ account simplification การทำให้โครงสร้างบัญชีมันง่ายขึ้น
ครับผม
เอกสารเขาบอกว่าให้รวมแคมเปญลดจำนวน ad sets ลง แล้วก็แบบอย่าเพิ่งไปปรับแก้บ่อยๆนะคะ
อือหือ
เพื่อให้ เอ ไอ มันเรียนรู้ได้เต็มที่ก่อน
ใช่ครับ
มีข้อมูลด้วยนะคะว่า ad sets ที่เรียนรู้จบแล้วเนี่ย ซี พี เอ หรือต้นทุนต่อผลลัพธ์ลดลงตั้ง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โห ใช่เลยครับ ตรงนี้สำคัญมาก คือ เอ ไอ มันเรียนรู้จากข้อมูลที่เอ่อสม่ำเสมอ ถ้าเรามีแคมเปญยิบย่อยไปหมด หรือเราเข้าไปแก้บ่อยๆอ่ามันก็จะเหมือนกับทำให้ เอ ไอ สับสนจับทางไม่ถูก
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
ตัวอย่างลิเล่ซาโตกี้นี่ชัดเลย จาก หกสิบเก้า ชุด เหลือแค่ สิบห้า ชุด
ค่ะ
ยอดซื้อเพิ่ม สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โห สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เยอะมาก แสดงว่าบางทีน้อยแต่มากนี่จริงกับ เอ ไอ เนาะ
เป็นไปได้ครับ คือปรับวิธีคิดนิดนึง จากที่เราคุมเองหมด มาเป็นการวางโครงสร้างดีๆ แล้วให้ เอ ไอ อ่ะเขาช่วยหาจุดที่ดีที่สุดให้
โอเคค่ะ พอโครงสร้างดีแล้ว ข้อต่อมาคือ automation การใช้ระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วย
ครับ Meta Advantage Suite เนาะ
ใช่ค่ะ มีทั้งแบบอัตโนมัติเต็ม ๆ อย่าง Advantage Plus Shopping Campaigns ที่เขาบอกว่าเพิ่ม ROAS ได้ถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
หืมใช่เลยครับ Advantage Plus นี่เหมือนมีผู้ช่วยเก่งๆ เลย มันช่วยดูให้หมดเลยว่าควรยิง ad ไปหาใคร ที่ไหนใช้รูปไหนดี คือมันอิงจากข้อมูลณเวลานั้นจริง
ทำให้เราตามทันลูกค้าได้ดีขึ้น
ๆ ถูกต้องครับ อย่างเคสบริษัทออนที่คิดว่าเฮ้ย ลูกค้าเราอ่ะมีแค่นี้แหละ พอใช้ Advantage Plus ปุ๊บ อ้าว ไปเจอคนกลุ่มใหม่ ๆ ได้อีก
โห ดีจัง
แถมลด cost per result ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ
สุดยอดเลยค่ะ แสดงว่า automation นี่ไม่ใช่แค่ช่วยให้ง่าย แต่เปิดโอกาสใหม่ ๆ ด้วย ทีนี้พอระบบดีแล้ว Creative หรือตัวโฆษณาก็สำคัญเนาะ
แน่นอนครับ
ก็มาถึงข้อ สาม Creative Diversification การสร้างโฆษณาให้หลากหลาย
ใช่ครับ เพราะคนซื้อของชิ้นเดียวกันเนี่ย เหตุผลอาจจะไม่เหมือนกันเลย
อืม จริงค่ะ
บางคนซื้อเพราะอารมณ์ บางคนดูฟังก์ชัน การมีโฆษณาหลาย ๆ แนวหลาย ๆ แบบ ทั้งภาพ วิดีโอ Reels หรือทำกับอินฟลูเอนเซอร์
ค่ะ
ก็เหมือนเราเตรียมตัวเลือกให้ เอ ไอ เขาหยิบไปใช้ให้ถูกคนถูกเวลา
อ๋อ เหมือนมีเครื่องมือให้ เอ ไอ เลือกใช้เยอะขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ ข้อมูลบอกว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์หาคนใหม่ๆได้เพิ่มอีก แปดเปอร์เซ็นต์
ตัวอย่าง Wild Alaskan ก็น่าสนใจนะคะ ที่ทำโฆษณาเจาะกลุ่มสุขภาพกับคนรุ่นใหม่
ครับผม
ยอดซื้อเพิ่ม หนึ่งจุดแปด เท่า ลดต้นทุนไป สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ชัดเจนเลยว่า Creative หลากหลายนี่ช่วยได้เยอะจริง
ทีนี้เพื่อให้ เอ ไอ เลือก Creative ไปใช้ได้ดี แล้วก็วัดผลได้แม่น ๆ เนี่ย ข้อมูลที่เราให้ เอ ไอ มันก็ต้องดีด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มาถึงข้อ สี่ เลย Data Quality คุณภาพข้อมูล
อันนี้เอกสารจะเน้นเรื่องการใช้ Conversions เอ พี ไอ หรือ ซี พี ไอ คู่กับ Meta Pixel
ใช่ครับ
เพื่อแก้ปัญหาข้อมูลตกหล่น โดยเฉพาะข้อจำกัดเรื่องคุกกี้ที่เยอะขึ้น
ชัดเจนครับ Pixel มันอยู่หน้าบ้าน คือฝั่งเบราว์เซอร์ อาจจะมีหลุดบ้าง แต่ CAPI เนี่ย เราส่งข้อมูลสำคัญอย่างการซื้อ การสมัคร จากหลังบ้านเรา จากเซิร์ฟเวอร์ ส่งตรงไปให้ Meta เลย
อ๋อ ทำให้ข้อมูลครบกว่าแม่นกว่า
แม่นกว่ามากครับ โดยเฉพาะข้อมูลลูกค้าที่เขายินยอม เช่น อีเมลเบอร์โทรที่เข้ารหัสแล้ว hash ข้อมูลบอกว่าใช้คู่กันลดต้นทุนต่อผลลัพธ์ได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์
ว้าว
อย่างเคส Tommy Hilfiger นี่ ยอดขายออนไลน์เพิ่ม เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ROAS สองจุดเก้า เท่า
สุดยอดเลยค่ะ ข้อมูลดีวัดผลง่ายขึ้นเยอะเลย พอเราทำมาครบ สี่ ข้อแล้ว โครงสร้างดี ระบบ auto ดี ครีเอทีฟหลากหลาย ข้อมูลก็เป๊ะ
ครับ สุดท้ายก็ต้อง Results Validation การตรวจสอบยืนยันผลลัพธ์
ใช่ครับ จะดูแค่ตัวเลขในแดชบอร์ดอย่างเดียวอาจจะไม่พอ
อือหือเอกสารแนะนำให้ใช้เครื่องมืออื่นช่วยด้วย เช่น A/B testing
ทดสอบเทียบกันไปเลย
ใช่ครับ หรือทำ conversion lift studies ดูว่าโฆษณาเราเพิ่มยอดขายได้จริงแค่ไหน หรือมองภาพใหญ่ขึ้นด้วย Marketing Mix Modeling M M M
เพื่อดูว่า Meta เทียบกับช่องทางอื่นเป็นยังไง
ถูกต้องครับ ดูภาพรวมทั้งหมด
การวัดผลนี่เหมือนจะเป็นเรื่องที่นักการตลาดกังวลกันเยอะนะคะ
มากครับ มีข้อมูลว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ ที่กังวลเรื่องนี้สุด
การใช้หลาย ๆ วิธีช่วยยืนยันก็น่าจะทำให้มั่นใจขึ้น
แน่นอนครับ อย่างแบรนด์ลูเมที่เขาใช้ Lift Study มาปรับโมเดลวัดผลตัวเอง จนเห็นว่า Conversion เพิ่ม สอง เท่า ก็ช่วยให้ตัดสินใจเรื่องงบได้ดีขึ้นมาก
ค่ะเข้าใจเลย งั้นสรุป ห้า ข้อนี้ก็คือ ให้ทำง่าย simplification ใช้ automation สร้าง creative หลากหลาย ดูแล data quality ด้วย CAPI กับ Pixel และ validate ผลลัพธ์ด้วยวิธีต่างๆ
ครับผม
ทั้งหมดนี่คือหัวใจสำคัญของการใช้ เอ ไอ ของ Meta ให้ได้ประโยชน์สูงสุดเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นกรอบที่ดีมาก ๆ ในการเพิ่มประสิทธิภาพโฆษณาเลย แต่เอ่อมันก็มีคำถามชวนคิดต่อนะครับว่า ในยุคที่ เอ ไอ มันเก่งขึ้นเรื่อย ๆ ระบบอัตโนมัติทำแทนเราได้เยอะขึ้น แล้วจุดสมดุลล่ะครับ ระหว่างที่เราจะเชื่อเทคโนโลยีมาก ๆ กับการใช้สัญชาตญาณ ประสบการณ์ กลยุทธ์ของนักการตลาดเอง มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่
อืม น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
นี่อาจจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปในการทำงานจริงครับ